สวัสดีทุกๆคนที่เป็นนักเรียนของดิฉัน ผมให้คุณครับ ขอบใจแต่ไม่ต้องให้ตอนนี้ ฉันกำลังสอนนักเรียนอยู่ โอเคครับผม นักเรียนจ้า รู้ใช่ไหมว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเวทมนต์แต่คุณครูเป็นแม่มด รู้ไหมฉันมีพลังอะไร
พลังเวทมนต์ค่ะท่านแม่มด
ถูกต้องแต่ชีก้าตัวปลอมอยากเห็นไหมว่าฉันมีพลังยังไง
อยากเห็นค่ะ
ไม่มีใครตอบเลยเหรอ ผมตอบฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดิฉันจะเอาธูปเนี่ยมีไฟติดไฟโดยใช้นิ้วนั้นมาขยับ ตึง ดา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  ธูปติดไฟหมดเลยแต่ไม่ได้ทุกห้องเพราะดิฉันเอาแค่ตรงนี้อย่างเดียวจ้า
ท่านแม่มดเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะที่กล้าตัวปลอมที่มาชมฉัน นี่คุณป้าฮะ ป้าอะไร นี่ท่านแม่มดฮะ นี่ อย่ามาเรียกฉันว่าป้า ตาลุง เธอแก่กับฉันอีกนะ เอาก็ยังมาว่าฉันอีกนะ เอาก็เป็นความจริงนี่ตาลุง จะเอาอะไรกันแน่เนี่ยตาหรือว่าลุงเนี่ย ก็เรียกทั้งสองอย่างไปเลยฉันเรียกไม่เป็น ฉันไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อนฉันเรียนเป็นแม่มด อ๋อเหรอ
เฮ้ยตกลงจะได้เรียนวิชาเวทมนต์ไหมเนี่ย เฮ้ยหมดแต่ทะเลาะกันเนี่ย คุณตาลุงคะ
เรียกสักอย่างหนึ่งจ้า ไม่ได้เรียกสองอย่างเลือกมา
นั้นเอาลุงดีกว่าค่ะไม่แก่เกินไปเอาตาเลยกว่าแก่ดี
เอา ช่างมันเถอะเรียกอันไหนก็ได้
คุณตาคะ มีลูกอมขอหน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยคุณครู แอะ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 ทีก้าตัวปลอมกับตาลุง ตาอย่างเดียวก็พอเอาสั่งสองอย่างไง แอบกินลูกอมในห้องเรียนเหรอ เดี๋ยวฉัน ละงึดเลย เอาไปอย่าจับเทียนนี่มันเป็นไฟ ลูกอมฉันจะคืนเธอตอนเลิกเรียน เฮ้อ โอ้โหดีมาก ตื่นไม่ได้อ๋อไม่เข้าจริง มาเริ่มกันเลย หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห คุยกันตั้งนานวิชาต่อไปนะจ๊ะคือวิชา เวทมนต์คาถาเวทมนต์เปลี่ยนสี ของน้ำปรุงน้ำยาเวทมนต์ใครจะมาดีดังบะดาบังบงบุย
หนูค่ะ
หนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ใครตะลงเอามา ฮะตะลงอีกแล้วเหรอ ไปเวทมนต์กันเลยได้แค่สองคน อ้าวนี่ แคทมานี่ทำไม
คุณท่านแม่มดคะพอดีหนูปวดปัสสาวะค่ะ
เชิญไปเลยจ้ะ
โอเคค่ะ ไม่ได้มาฉี่หรอกแค่ยินมาดูดีกา
มาเริ่มกัน จุดไฟ ให้มันสว่างสว่างเด้อ เปิดไฟยังไงเนี่ยเปิดธูป ใช้พลังเวทมนต์มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยจ้า วันนี้จะสอนทำวันนี้เราจะมาเรียนวิชาปรุงคาถาแต่เราจะไม่ได้ทำคาถานะเราจะปรุงให้น้ำก็เขียวอย่างเงี้ยกลายมาเป็นสีแดงเขาเรียกวิชาว่าเปลี่ยนสีน้ำเวทมนต์
โอเคค่ะทำยังไงเหรอคะท่านแม่มดคะ
ใช่ป้า สวัสดีน้อง วิธีแรกนะ ดู ทุกคนเห็นเวทมนต์ใหม่ไหม มันเป็น ยาใหม่น่ะ พวกนี้
คุณท่านแม่มดคะแตงโมมะเขือเทศแอปเปิ้ลมีไว้ทำอะไรเหรอคะ
มันเป็นสีอะไรล่ะจ๊ะ
สีแดงค่ะ
เราจะมาปรุงให้มันกลายเป็นสีแดงหม้อนี้ อันนี้วิธีนี้ลอกเลียนแบบฉันดูก่อน เริ่มแรกก็ไม่ได้ใช้ นี่
ไม่ใช่เวลาโฆษณานะคะท่านแม่มด
ออกเครื่องปั้นจ้าเริ่มแรกไปปั้นกันเลยอย่าหุงงหังใจโอ้ยอย่าพึ่ง นั่นคืออะไรที่ฉันต้องการเริ่มแรกเอาน้ำนี่ไปใส่ในแก้วนี่ เอาไม่ได้ใส่กินซะก่อน ไม่ต้องจำเป็นใส่ก็ได้นะ ต้องใส่นะห้ามหรอกท่านแม่มด
ค่ะท่านแม่มด
เริ่มแรก ใช้อันนี้มาปั่นกันเลยยังมาดามามุย
สีแดงแล้วค่ะ
นั่นแหละจ้าเทไปเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
เสร็จแล้วเหรอคะ ว้าว
ลองทำตามท่านแม่มดเลยนะใครจะมาทำก่อน แต่ลุงหรือว่าทิก้าจ๊ะ แต่ลุงดีกว่าเดี๋ยวตาทำเอง ค่ะจ้าตา เริ่มแรกใช้นี้ เทใส่นี้ แล้วก็ ท่านแม่มดคิ้วขอดื่มน้ำนั่นหน่อย ท่านแม่มดนะ คิ้วตลอด เอาก็ฉันหิวอ่ะ หิวก็หิว
ไม่มีหิ้วค่ะ ไม่ได้หิว หิ้วคือถือของค่ะ หิ้วกระเป๋า
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะที่กระตปลอม ปลอม เริ่มแรกใส่นี้ทิก้าตัวปลอมหยิบมาให้ฉัน
เทค่ะตาลุง
ตาอย่างเดียวไม่ต้องลุง ตาพอ
ค่ะ
เทวะลา เจ๋งมากเลยนะตาเก่งมากเลยเนี่ย ถือว่า วิเศษมากๆอ่ะตาทีก้าตัวปลอมนะจ๊ะหลานรัก
<laughs> หนูไม่ได้เป็นหลานของ ท่านนะคะ
อ่ะ ก็ถือว่าให้ ดีอะจ้ะเกรดดี
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ
นี่ทิก้าตัวปลอมใส่มันในแก้ว
ค่ะ ชึบ ไม่ได้ยากซะหน่อย นี่ค่ะ
โอเคเก่งมากเทได้หมดแก้วไปหยิบอะไรต่อเอ่ย
ตอนที่หนูปั่นไว้ ว้าล่ะ
เก่งมากเลยจ้ะทีก้าตัวปลอมในที่สุดเราก็ได้ เฮ้ยปรุงให้น้ำมันกลายเป็นสีแดง เก่งมากเลยนะจ๊ะทุกคนทุกคนโอ้โห ได้เกรดเอหมดเลย โอ้ยท่านแม่มดเหนื่อยแล้ว โอ้ย bye bye นะ bye bye สำหรับคลิปนี้ ท่านแม่มดและ
ทีก้าตัวปลอม
ขอลาไปก่อน
เอ๊ะ โรงเรียนอะไรอ่ะ นั่นซอมบี้นี่ แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ
น้องมันไม่ใช่ซอมบี้รออะไร หนีเถอะมันเป็นอะไรไปวิ่ง โอ้ยงานเข้าแล้วคุณผู้ชมนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะอันสุดท้ายเลยค่ะคือกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย